ผมนึกว่างูเว้ยจะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย อันนี้ปาร์ตี้ครับได้ยินเสียงชัดเจนเลย นี่ จุงกระแม่บองบกรุบเนี่ยครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนโอ้ย คันตา มาพบกับผมบรรยากาศเช้านี้ครับผม บรรยากาศดีเมื่อคืนมาใส่เบ็ดไว้ครับใส่อยู่นี่เก้าหลัง ประมาณแปดเก้าหลังครับเนี่ยก็ ใส่อีกไม้หนึ่งมันไม่มีน้ำนะนี่ แห้งพักเลย เห็นข้าวเหลืองไหมเริ่มเริ่มทยอยตายแล้ว ฝนแทบไม่ตกลงมาเลยครับผมใส่เหยื่อจิ้งหรีดไว้ครับ แล้วก็เหยื่อเขียดตัวหนึ่ง ไม่รู้กันว่าจะเป็นยังไงครับผมไป ตรงเนี้ยมันจะเป็นแอ่ง มีน้ำแค่ตรงเนี้ยตรงเวิร์กเนี่ยที่เขาเกี้ยวเนี่ย นะมีน้ำแค่นั้นแหละ แต่ก่อนเป็นคลองครับ เขาถมที่ โอ้โหขันแรกมีรุ้นนะครับ เชือกตรง เหมือนเดิมเนี่ย โอ้ย อึบอ่า เมื่อคืนตัวเบลเลอร์เลยอยู่นี่ครับ ส่องไฟมา ตุ๊กแก ตัวสำคัญนี่เฮ้ย อ้วนตึบเลย กระท่อมแบบ ถ้าน้ำเยอะนี่น่าน่ามานั่งทำคลิปมากเลย อยากมามากเลยครับก่อไฟกินข้าวนอนทั้งคืนเฮ้อ สนอม อันนี้ก็นิมซิ่งครับ โห สุดยอด <laughs> ยังเขียดปลายังไม่แตะเลยครับ มันมีปลาไหมนี่เฮ้ย เห็นปลาฝูงปลาลูกคอกอยู่นะ ภาวนาอยู่ว่าอย่ามากินเนี่ยครับ เขียดยังเหมือนเดิม ไงเสียงนุ บ่ได้ ไอ้ยา เบ็ดโค้งมานิดนึงครับ <laughs> ฮะ อะไรอ๋อนึกว่าปลาไหลติด ไม่ติดครับหลุดฮะ ไม้แรกรับประทานแห้วครับ แห้วเตรียมๆเลย ไม่ได้สักตัวครับผม เซียนนุก็เหมือนกัน เอามาน้องไม้เดิมที่ผมมาใส่ไม้ที่สองครับใส่ไม้เดิม คราวที่แล้วหลุดสามคันนะครับ มาดูคราวนี้จะหลุดอีกไหมหรือว่าจะยังไง คราวที่แล้วไม่ได้ตัวเลยครับ แต่คราวที่แล้วใส่เหยื่อใส่เดือนแล้วฝนมันตกนะคราวนี้ใส่เหยื่อเหยื่อดิ้นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เพิ่ม action เข้าไป โอ้ ดูว่ามันจะเป็นยังไง โอ้แล้งหมดเลยเนี่ยพี่น้องไม่มีน้ำเลย ไม่มีเลยครับมีแต่หญ้าหมดเลยครับเห็นเขียวๆนี่ เหลืองๆโอ้โหข้าวเหลืองทุกปีนี่คือข้าวเขียวกุจี ข้าวสูงขนาดนี้คือน้ำเต็มบิ่งเนี่ย อันนี้คือน้ำไม่มีเลยครับ คลิปที่แล้วเนี่ยที่มาตอนเนี้ยน้ำถึงนี่เลย อันนี้น้ำน้ำเหลือแค่นี้เอง สูงแค่นี้บางที่ก็แห้งแล้ว ภายในระยะเวลาสองสามวันครับ แห้งหมดเลยวันนี้ก็น่าจะ อีกวันสองวันก็น่าจะแห้งหมดแล้วกลัวแต่ว่า มันมีปลาลูกคอกอยู่ในเนี้ย โอ้ โอ้ หัวอะไรอ่ะ อ้าว ติดครับผมโอ้ยโอ้ย ผมนึกว่างูโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ มาแล้วครับ โอ้ใช่สวยอยู่ อือหือ ฮะ อ๋อของเท่เนาะ โอ้โหตัวดำเมี่ยมเลยครับ โอ้โหสุดยอดติดตรงไหนเนี่ยทำไมไม่หลุด โอ้โห หมานแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม จ้อยกระนุย นี่ครับ เสียง สวยสวย เดี๋ยวจิ้งหรีดครับเดี๋ยวดิ้น โอ้ หลุดจนได้ครับ โอ้ไม่มี ผมใส่น้ำบิ้งนี้เอ้ยใส่เบ็ดบิ้งนี้บิ้งเดียว ไอ้สองบิ้งไอ้บิ้งนู้นคันหนึ่ง คันนี้เดี๋ยวให้ดูบิ้งนี้ แห้งหมดเลยครับผม อันนี้ไม่ติดโอ้ อันนี้ดึงไปครับ ดึงไปไหนไม่ไม่ติดครับผม เนี่ยทุกคนดูสิ มันแห้งเหลือขนาดเนี้ย จากเต็มคันนาเลยนะคราวที่แล้วที่หลุดตรงนู้นน่ะ น้ำแห้งหมดเลยครับ คราวที่แล้วอาจจะเป็นปลาไหล กินแล้วไม่ติดครับ เนี่ยดูแห้งหมดเลย ไม่เห็นมีปลาเลยครับผม เฮ้ยมีรูปลาไหลด้วยเนี่ยพี่น้องนี่ นี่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 รูปลาไหล เออ ชัดเลยครับ รูเล็ก อ่ะลุ้นต่อครับ โอ้ เมื่อไหร่ฝนจะตกเนาะ ขอนแก่นคนขายน้ำเขาบอกว่าบ้านเขานี่ต้องสูบน้ำออกเลยนะ มันอยู่ติดใกล้ๆเขื่อนเขาปล่อยน้ำออกมา อันนี้ไม่ติดครับผม มิดจัดสงัดจริบอือ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ คันแรกคันนี้คันนี้ คันนี้ก็ไม่ติดครับ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย คันนี้ปาร์ตี้ครับได้ยินเสียงชัดเจนเลย นี่ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง ขออยู่ครับ โอ้ตี โอ้ยังอยู่ยังอยู่ นี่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  โอ้สวยอยู่ สวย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  ใสสวยครับเนี่ยตัวดำๆอันนี้มีขาวขาวนิดนึง ดูแล้ว ไม่เห็นปลาลูกคอกนะ โอ้ติดสองหลังเลยครับ วิ่งเดียวสองตัวนี่ แจมแจมครับผม เจ๋วแวบเจ๋วแวบสุดยอดครับผม สองแต้มครับ โจย เอาละ อือสนอมสนอมสองแต้มครับ มันคัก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 ของของเซียนนุอาหารป่าครับ เป็นไงสองแต้มไม่ มาไปชมผลงานของเซียนนุได้ครับผมเซียนนุอาหารป่า
โอเค
คลิปอื่นๆก็มีครับผมนะ ไปตามรับชมกันได้นะฮะ ไป่ะวันนี้ได้สองแต้มพอได้ตามน้ำพริก
สนุกไม่หมันครับวันนี้
โอ้หนามันไม่มีเลยทุกคน โอ้ยทำใจยากทำใจลำบากไม่รู้จะทำไงแห้งหมดแล้วนี่ อันนี้ข้างหน้าผมก็แห้งหมดแล้ว ฝนไม่ตกเลยครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผม
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเซียนนุอาหารป่าด้วยนะครับ พี่น้องตอนนี้จะสองสองร้อยซับแล้วนะครับผม
ไม่ เราเราไปทำแบบไม่ได้แลกซับนะคือเราทำด้วยความแบบพยายามของเราแล้วก็ อยากได้ เอฟ ซี ที่รักช่องเราจริงๆนะครับก็เลยช่องมันก็เลยโตช้าครับ แต่โตแน่นอนนะครับโตด้วยคุณภาพ ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามและแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สนอมสนอม